ตอนที่ 10 มรดกทางธรรม หลวงปู่ศิลาสิริจันโท มิได้ทิ้งสมบัติเงินทอง หรือทรัพย์สินใด ๆ ไว้เบื้องหลัง แต่สิ่งที่ท่านได้ฝากไว้แก่โลกนี้คือ มรดกทางธรรม ที่ทรงคุณค่าและไม่มีวันเสื่อมสลาย แบบอย่างชีวิตของท่านเต็มไปด้วยความเรียบง่าย สมถะและเมตตากรุณา ท่านสอนด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด ไม่ว่าจะเป็นการฉันอาหารเพียงวันละมื้อ การไม่สะสมสิ่งของเกินจำเป็น หรือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สิ่งเหล่านี้ล้วนกลายเป็นเครื่องเตือนใจให้ศิษย์และผู้ศรัทธาได้เห็นว่า ความสุขแท้จริงนั้นอยู่ที่ใจไม่ใช่สิ่งปรุงแต่งภายนอก คำสอนของหลวงปู่ยังคงเป็นแสงสว่างนำทางให้กับผู้คน แม้กาลเวลาจะล่วงเลยผ่านไปนานเพียงใด หลายคนเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาในชีวิต เพียงระลึกถึงคำสอนของท่าน ใจก็กลับมา สงบและมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้ง ราวกับได้กลับไปนั่งอยู่เบื้องหน้าครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่หลวงปู่ฝากไว้ไม่เพียงเป็นธรรมะในตำรา แต่คือชีวิตจริงของพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ที่ศิษย์สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ เมื่อใดก็ตามที่ลูกศิษย์น้อมรำลึกถึงท่าน ก็เสมือนได้กลับมาเจอหลวงปู่อีกครั้ง ได้รับความสงบเย็นและพลังใจที่ไม่เคยจางหาย นี่คือมรดกอันประเมินค่าไม่ได้ ที่หลวงปู่ศิลาได้มอบให้แก่โลก มรดกที่ไม่ได้อยู่ในรูปของทองคำหรือทรัพย์สิน แต่เป็นมรดกแห่งธรรมะและคุณความดี ที่จะคงอยู่ในใจศิษย์และผู้ศรัทธาตราบนานเท่านาน อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอฟังเรื่องราวดีๆ ในชุดต่อไปนะครับ